แตกน้อยหน่อยนะใบตองที่เขาแตกน้อยหน่อยเพราะว่า ถ้าแตกเยอะ เราก็จะ เอาไปห่อยากทำข้าวต้มมัดต่อไปจ้า นะฮะ เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้วิธีนี้หรือเปล่าเนาะนะทำให้ใบตองเขานิ่มนะเพื่อนๆมาดูว่าสุมิตาจะปาทำจ้านะทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันเนาะนึกขึ้นได้เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดู แตกน้อยหน่อยนะใบตองที่เขาแตกน้อยหน่อยเพราะว่า ถ้าแตกเยอะ เราก็จะ เอาไปห่อยากนะทำให้ใบตองเขานิ่มนะเพื่อนๆมาดูว่าสุมิตาจะปาทำจ้านะทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันเนาะนึกขึ้นได้เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนเราใช้เตารีดหรือว่าเตารีดถ่านใช่ไหมเพื่อนๆนะฮะถ้าเตารีดเขาฝืดคือ ไถแล้วไม่ค่อยไปนะฮะประโยชน์หลายอย่างนะเพื่อนๆนะคะมีประโยชน์หลายอย่างอันนี้สุมิตากำลังทำใบตองนะฮะให้เขาร้อนนะคะเพื่อที่จะ ไปนะทำให้ใบตองเขานิ่มนะเพื่อนๆมาดูว่าสุมิตาจะปาทำจ้านะทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันเนาะนึกขึ้นได้เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดู นะก้นเตารีดเราลื่นนะรีดผ้าง่ายขึ้นนะไม่ฝืดนะ ตัดใบตองมาเนาะนะตัดใบตองมา ห่อทำพวกกระทงนะเย็บกลีบกระทงพวกนั้น อันนี้ก็ประโยชน์หลายอย่างนะเพื่อนๆนะคะมีประโยชน์หลายอย่างอันนี้สุมิตากำลังทำใบตองนะ ให้เขาร้อนนะคะเพื่อที่จะ ไปใช้ใบแตกใบอะไรก็ได้นะเอามา ก่อนเราจะไถผ้าเราก็เอาไปไถกับใบตองก่อน นะคะ อันนี้ประโยชน์นะนี่ พอเขาได้ความร้อนเนาะนวลใบตองเนี่ยเขาจะลื่นนะ เขาจะลื่นทำให้ นะนี่ พอเขาได้ความร้อนเนาะสุมิตาขอทำคลิป3 นาทีนะฮะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะ ใบตองนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะฮะเป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ นะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวย่างอีกนิดนึงนะคะ ก้นเตารีดเราลื่นนะรีดผ้าง่ายขึ้นนะไม่ฝืด ตัดใบตองมาเนาะนะคะตัดใบตองมาวิธีทำใบตองนะคะ เวลาเราไปห่อจะได้ง่ายๆ จ้าสวัสดีนะจ้า วันนี้มีคลิปนะคะทำใบตองนะคะใบตองตัดมาแล้วก็ยังกรอบอยู่นะคะจะไปทำข้าวต้มมัดไม่นิ่มสักทีหนึ่งนะ ถ้าอย่างนี้ก็จะเร็วหน่อยนะฮะ นะฮะ มิตาก็ทำคลิป3 นาทีเนาะนะคะเป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวย่างอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาใบตองนี่แหละนะคะ มาวางพอเวลาเราจะรีดเราก็เอาเตารีดของเราที่ร้อนเนี่ยนะคะมาถูถูกับใบตอง อันนี้ก็เป็นเตานะเพื่อนๆนะคะ เตาถ่านเนาะไฟอ่อนๆก็ได้จ้ะนะคะนี่แหละนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมสุมิตราขอทำคลิป3 นาทีนะคะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะ ใบตองนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะนะคะนวลใบตองเนี่ยเขาจะลื่นนะ เขาจะลื่นทำให้สุมิตราขอทำคลิป3 นาทีนะคะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะ ใบตองนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ แตกน้อยหน่อยนะใบตองที่เขาแตกน้อยหน่อยเพราะว่า ถ้าแตกเยอะ เราก็จะ เอาไปห่อยากวันนี้มีคลิปนะคะทำใบตองนะคะใบตองตัดมาแล้วก็ยังกรอบอยู่นะคะจะไปทำข้าวต้มมัดเขาก็จะเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนสีแบบนะคะค่อยๆเปลี่ยนสีเนาะเพราะว่าเราเอาไปตากแดดเนาะตากแดด ตั้งนานแล้วยังไม่นั่นไม่นิ่มสักทีหนึ่งนะ อันอย่างนี้ก็จะเร็วหน่อยนะฮะ นะฮะ มิตาก็ทำคลิป3 นาทีเนาะนะไม่นิ่มสักทีหนึ่งนะ อันอย่างนี้ก็จะเร็วหน่อยนะฮะ นะฮะ มิตาก็ทำคลิป3 นาทีเนาะนะฮะวันนี้มีคลิปนะฮะทำใบตองนะฮะใบตองตัดมาแล้วก็ยังกรอบอยู่นะฮะจะไปทำข้าวต้มมัดเตรียมใบตองนะคะเดี๋ยวพอเราได้แบบนี้เสร็จเนาะเราก็จะไปฉีกเนาะฉีกใบตองนะเช็ดทำความสะอาด เพื่อที่จะได้สุมิตราขอทำคลิป3 นาทีนะฮะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะ ใบตองนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะฮะมันยากเนาะ ไม่พออันนี้เราตากแดดไว้นะ นี่ที่3อันนี้ดีกว่า เราก็เลือกเนาะใบตองที่ เขาก็จะเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนสีแบบนะฮะ ค่อยๆเปลี่ยนสีเนาะเพราะว่าเราเอาไปตากแดดเนาะตากแดด ตั้งนานแล้วยังไม่นั่นวิธีทำใบตองนะคะ เวลาเราไปห่อจะได้ง่ายๆ จ้าสวัสดีนะจ้า เขาก็จะเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนสีแบบนะฮะ ค่อยๆเปลี่ยนสีเนาะเพราะว่าเราเอาไปตากแดดเนาะตากแดด ตั้งนานแล้วยังไม่นั่นห่อทำพวกกระทงนะเย็บกลีบกระทงพวกนั้น อันนี้ก็ห่อทำพวกกระทงนะเย็บกลีบกระทงพวกนั้น อันนี้ก็เตรียมใบตองนะคะเดี๋ยวพอเราได้แบบนี้เสร็จเนาะเราก็จะไปฉีกเนาะฉีกใบตองนะเช็ดทำความสะอาด เพื่อที่จะได้ ทำข้าวต้มมัดก็ห่อยากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใบตองก็จะแตกนะ ทำยังไงเราก็ต้องนะทำให้ใบตองเขา นิ่ม แตกน้อยหน่อยนะใบตองที่เขาแตกน้อยหน่อยเพราะว่า ถ้าแตกเยอะ เราก็จะ เอาไปห่อยากอันนี้ก็เป็นเตานะเพื่อนๆนะคะ เตาถ่านเนาะไฟอ่อนๆก็ได้จ้ะนะคะนี่แหละนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเตานะเพื่อนๆนะคะ เตาถ่านเนาะไฟอ่อนๆก็ได้จ้ะนะคะนี่แหละนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะห่อยาก อันนี้แบบนี้เนาะแบบนี้เต็มนะคะแบบนี้เต็มดีไม่แตกเลย เราก็มานะคะ นี่นะคะเราก็จะเอาใบตองนี่แหละนะคะมาวางพอเวลาเราจะรีดเราก็เอาเตารีดของเราที่ร้อนเนี่ยนะคะมาถูถูกับใบตอง นวลใบตองเนี่ยเขาจะลื่นนะคะเขาจะลื่นทำให้ ก้นเตารีดเราลื่นนะรีดผ้าง่ายขึ้นนะไม่ฝืด ตัดใบตองมาเนาะนะคะตัดใบตองมาเขาก็จะเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนสีแบบนะคะค่อยๆเปลี่ยนสีเนาะเพราะว่าเราเอาไปตากแดดเนาะตากแดด ตั้งนานแล้วยังไม่นั่น ทำข้าวต้มมัดก็ห่อยากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใบตองก็จะแตกนะ ทำยังไงเราก็ต้องนะทำให้ใบตองเขา นิ่ม ทำข้าวต้มมัดก็ห่อยากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใบตองก็จะแตกนะ ทำยังไงเราก็ต้องนะทำให้ใบตองเขา นิ่มเป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวย่างอีกนิดนึงนะคะ นะคะห่อยาก อันนี้แบบนี้เนาะแบบนี้เต็มนะคะแบบนี้เต็มดีไม่แตกเลย เราก็มานะคะ นี่นะคะวันนี้มีคลิปนะคะทำใบตองนะคะใบตองตัดมาแล้วก็ยังกรอบอยู่นะคะจะไปทำข้าวต้มมัด แต่ก่อนเราใช้เตารีดหรือว่าเตารีดถ่านใช่ไหมเพื่อนๆนะฮะถ้าเตารีดเขาฝืดคือ ไถแล้วไม่ค่อยไปนะฮะเป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวย่างอีกนิดนึงนะคะ สุมิตาขอทำคลิป3 นาทีนะฮะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะ ใบตองนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะฮะทำข้าวต้มมัดต่อไปจ้า นะฮะ นี่แหละไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้วิธีนี้หรือเปล่าเนาะสุมิตาขอทำคลิป3 นาทีนะฮะเพื่อความ สะดวกรวดเร็วนะที่จริงแล้วเนี่ยนะ ใบตองนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะ นะคะก็นะคะครบ3 นาทีแล้วเนาะนะคะค่ะก็ ขอจบนะจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะนะ แตกน้อยหน่อยนะใบตองที่เขาแตกน้อยหน่อยเพราะว่า ถ้าแตกเยอะ เราก็จะ เอาไปห่อยากนะคะ นี่เดี๋ยวสองอันแล้วค่ะนะคะนี่ห่อทำพวกกระทงนะคะเย็บกลีบกระทงพวกนั้น อันนี้ก็เตรียมใบตองนะคะเดี๋ยวพอเราได้แบบนี้เสร็จเนาะเราก็จะไปฉีกเนาะฉีกใบตองนะเช็ดทำความสะอาด เพื่อที่จะได้เตรียมใบตองนะคะเดี๋ยวพอเราได้แบบนี้เสร็จเนาะเราก็จะไปฉีกเนาะฉีกใบตองนะเช็ดทำความสะอาด เพื่อที่จะได้เป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวย่างอีกนิดนึงนะคะ เป็นใบตองกล้วยน้ำว้านะเพื่อนๆกล้วย